เป็นตกขาวน้องสาวมีกลิ่นสีคล้ำดำนะคะ ไม่น่ามองที่สำคัญเลยเวลาเป็นประจำเดือนคือกลิ่นเหม็นมากนะคะ ขนอุยเยอะทำให้เป็นแหล่งแบบว่าซ่องสุมของแบคทีเรียนะคะ แล้วก็กลิ่นอับชื้นนั่นเองนะคะ ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับน้องสาวป่วยน้องสาวเหม็นนะคะ สีคล้ำดำไม่สดใสนะคะ แนะนำตัวนี้เลยค่ะ สบู่ยาหยีนะคะ ตัวนี้คือก้อนที่เกดใช้จริง ๆนะคะ ราคาก้อนละ สามสิบห้า บาท สาม ก้อน หนึ่งร้อย เท่านั้นมีโปรโมชั่น ซื้อ เก้า ก้อนแถมฟรี หนึ่ง ก้อนนะคะ จะบอกว่าตัวนี้คือขายดีมากและใช้ดีมากรีวิวจากผู้ใช้จริงคือเยอะมากๆ กลิ่นหอมมากนะคะกลิ่นแบบหอมแบบดอกไม้ทั้งสวนยกมาไว้ในก้อนนี้นะคะ ใช้ไปแล้วรับรองเลยว่าน้องสาวหอม ฟิตกระชับลดกลิ่นทันทีที่ใช้แล้วก็ทำให้น้องสาวขาวอมชมพูขึ้นแน่นอนค่ะ ใครที่แพ้ผ้าอนามัยล่องตูดคันนะคะ ขาหนีบคันแดงนะคะ แสบต้องตัวนี้เลย ช่วยเพิ่มความชุ่มชื่นให้กับผิวน้องสาวนะคะ ลดอาการคัน ลดอาการระคายเคืองนะคะ ลดอาการแพ้ผ้าอนามัยได้นะคะ ขอบกางเกงในใครที่ใส่กางเกงในมีขอบใส่ขาสั้นไข่ขาเบียดเบียดแล้วคือแบบว่าเสียดสีแดงเจ็บแสบดำนะคะ ตัวนี้ใช้แล้วจะทำให้น้องสาวและขาหนีบขาวอมชมพูขึ้นนะจ๊ะ